ทางนี้ไปอั่นบ่อนปูนันโท
ปูนันโทปู
โดยย่างเข้าไปเลยแล้วจะย่างเข้าไปเลยอันบ่แน่มือซ้ายมือจะเป็นพระหลายๆองค์
อืม
ย่างเข้าไปในหันจะโซนทางในมีครบหมดเลยไป
ค่ะ
เข้าไปโลด <laughs> บ่อนกราบบ่อนไหว้
โอ้ ประวัติที่มาที่ไปทำอันนี้ห้องวัดหยังก็วัดสินไส้
แม่นแหละวัดสินไชยาราม
สินไส้ศรีถนนไส้นี่อันเดียวกันบ่ค่ะ
บ่บ่แม่นค่ะน้อย
อ๋อบ่แม่นบ่อ๋อสินไส้ก็คือสินไส้
แม่นแหละ สินสินไชยารามวัดนี่โดย
อ่า สินไสยะราม
โดยแม่นแหละ เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
โอ้เขาเจ้า อ่าเมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
บ้านโนนหินแห่
บ้านโนนหินแห่เนาะค่ะ
โดยแม่นแหละ
บ้านเฟือง
บ่แม่นเมืองอันบ้านโนนหินแห่
เมือง บ้านโนนหินแห่เมือง
เมืองเฟือง
เมืองเฟือง
แขวงเวียงจันทน์
แขวงแขวง
เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
โดยวัดสินไชยาราม
อ่า ที่ที่มาที่ไปทำไมคนมาขอพรเยอะ ส่วนมากขอพรประสบความสำเร็จเรื่องอะไรแม่
ตัวนี้แม่ขาวก็บ่รู้เว้ยเพราะว่าแม่ขาวโดย
บ่ แม่ขาวเคยขอกับเขาบ่ เคยขอพรบ่เคย
ก็ก็เคยเคยคือกันโดย
ค่ะ ขอขอเรื่องอะไรแม่ ส่วนมากขอเรื่องอะไร เขาเดินทางกัน
ก็ยังยังบ่ทันได้ประสบผลสำเร็จเทื่อ
อ๋อ ยังไม่ประสบความสำเร็จ
โดยเพราะว่าหาก็มาอยู่
อ๋อหอขอแต่มาอยู่
โดยของมัน
อ๋อ แม่ขาวบวชมากี่พรรษาแล้วคะเนี่ยกี่ปีแล้ว
หาหากันได้พรรษาเดียว
อ๋อพรรษาเดียว อ๋อ ต้องเดินเข้าไปอีกไกลไหมแม่
ก็อันย่างไปเรื่อยๆแล้วก็จะอยู่เบื้องซ้ายมือ
อ๋อย่างไปเรื่อยๆอยู่ทางซ้ายมือ
โดยย่างเข้าไปแล้วอันจะมีทางเป็นพระพุทธรูปหลายๆดอก
อ๋อ ค่ะ
ย่างเข้าไปโลด
อ๋อ สาธุเจ้าค่ะ สาธุค่ะ
โดยโดย
สาธุค่ะ
โดยเจริญพร
ดีค่ะ สบายดี คือคือมีเงินไทยติดเถอะไปเที่ยวเมืองไทยดูบ่
บ่ บ่มันแบบว่าเฮ็ดเวียกนำคนไทย
โอ
คน้ไทยมาอยู่
เฮ็ดเวียกนำคนไทยอ๋อค่ะ เวลาคนไทยมาเที่ยวเนาะ
อืม
ค่ะประวัติ
อืม บ่อันนี้สามีเด้
อ๋อ สามีเป็นคนไทยบ่
บ่คนลาวแต่ว่าเฮ็ดนำคนไทยเขาเจ้าให้ก็มี
อ๋อ อ๋อ สามีทำงานกับคนไทย
จ้ะ
ค่ะ แล้วขอพรอยู่ตรงนี้ขอพรประสบความสำเร็จเรื่องอะไรมั่ง
อันนี้มันจะมีผู้แนะนำเขาทางใน
อ๋อ มีอยู่บ่ ข้างในมีอ๋อ
โดยโดยโดย
เอาซะ ค่ะ ขอบขอบใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบใจ
โดยโดย
จ้ะ
ขอบใจหลาย ๆ
โดย
เอาพี่น้องป้องไปครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ อ่า ลืมแล้ว
กินไส้บ่
สินไส้เนาะค่ะ วัดสินไส้เด้อค่ะ พี่น้องเนาะ แม่นบ่ผู้สาว สบายดี
โอ้ยสบายดี
ค่ะ สบายดี อันนี้ทางช่อง YouTube พรพารวยจ้ะ มาเที่ยวเมืองลาว มาเที่ยว
ยินดีต้อนรับเด้อ
อ๋อ สาธุจ้ะ อ่า ที่มาที่ไปเป็นยังไงมั่งคะเนี่ย มาขอพรตรงนี้
อ่าเดินไปด้านในเลยค่ะ จะมีคนแนะนำอยู่ด้านในนะคะ
อ๋อ ค่ะ เอาตะขันที่สองแล้วนะคะพี่น้องนี่ค่ะ อ้าว ขอบใจ ขอบใจ
ใช่ค่ะ
จ้ะ เด้อพี่น้องเด้อมันย่างถือทางบ่ถือทางบ่จักพี่น้องย่างรถเนาะ
เจ้าบ้านเฮาย่างย่างทางไกลเด้เนาะ
โอ้เฮาแม่งได้บ่นี่
แม่งโลด
เออ ลืมถามเพิ่นเนาะวันละครั้งอืม
ไอเพชรไอเพชร
อืม
ฮัลโหลค่ะ
ตอนนี้อยู่วัดสินไซกำลังจะไปหาพระอาจารย์ดิ
ตอนนี้อยู่ แวะ แวะ แวะวัดสินไซอยู่เมือง เมือง เมืองเฟืองอยู่กำลังจะไปหาพระลินจ้ะ ฮัลโหล เอาไอเพชรบ่ได้ยิน
สบายดี
เออสบายดี
สบายดี สบายดีค่ะ อันนี้มาจากเมืองไทย
จ้ะ
มาแวะกราบขอพร เผื่อจะได้เลขสามตัวตรงๆมั่ง เมื่อคืนนี้ถูกไหมเลขลาวน่ะเมื่อไหร่ฮะ
เมื่อคืน
ไม่ได้ซื้อบ่
ซื้อ
อยู่
ซื้อก็บ่ถูกแล้วบ่
บ่ซื้อก็บ่ถึก ไอ้บ่บ่ชอบเล่นบ่
บ่ชอบ
บ่ชอบเล่น แต่อยู่นี่ขอเลขได้ไหม
ก็อิงแต่ดวง
แล้วแต่ดวงโอ้ยพี่น้องดวงดีดวงนั้นก็เอาแต่หนึ่งแปดก็ไปโอ้ยหนึ่งเก้าแปดแปดไปเลยได้นี่พี่น้อง
แล้วแต่ดวง
<laughs> เนอะ โอ้อยู่วัดทุกมื้อบ่คะนี่
โดยอยู่วัดทุกมื้อทำงานอนามัยทุกมื้อ
อ๋อ อ๋อทำงานอนามัย
อนามัยทุกมื้อ
ทำงานอนามัยทุกมื้อคือว่าทำความสะอาดแม่นบ่ค่ะโอ้เนาะค่ะเอาขอบใจหลายๆค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปทางในก่อน นะคะพี่น้องเด้อไปกันไปกัน อ่าเพิ่นว่าเรื่อง
ทำความสะอาด
โอ้ทำงานอนามัยนะคะพี่น้องเด้อได้ศัพท์ไหม อ่ามา
ทำงานอนามัยทุกมื้อ
อ่าเรื่องโชคเรื่องมานี่เพิ่นว่าแล้วแต่ดวงเพิ่นว่าเนาะก็เว้าถูกอีกเว้าอีกก็ถูกอีกพี่น้องค่ะแล้วแต่ดวง
อ๋อพญานาคเพิ่นคือใหญ่แท้
อืม อืม โอ้ก็
มาเดี๋ยวเพิ่น
งามตะการตาเนี่ยเพิ่นมากำลังขอพรขอพร ไปไปเฮามาไปขอพรนำเพิ่นพี่น้อง อืม อืม อันนี้ประประเพณีพี่น้องฝั่งสปปลาวเด้อพี่น้องเด้อ สาธุ พ่อจ๋า อืม อืม เขาจะมาขอพรกันนะคะพี่น้องเด้อนี่ อืม อืมอันนั้นมาขอพรนี่ประสบความสำเร็จแม่นบ่ค่ะ ค่ะ ขอส่วนมากขออีหยัง
อ่า ขอ อ่า ให้สุขภาพแข็งแรง ครอบครัว พ่อแม่ แล้วก็การทำมาค้าขายของเราก็ขอให้ราบให้รื่น แบบว่าให้ลูกค้ามาหลายหลาย
อืม
เราเฮ็ดอิหยังธุรกิจอิหยังก็ขอ
อ่า
ให้รุ่งเรือง
อ่า ให้ประสบความสำเร็จเนาะ
โดยให้ประสบความสำเร็จ
อ้าวสาธุเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เพิ่นก็ มาแต่งขอ
สองคนเด้
อืม
แล้วก็สองคนได้ลูก
อืม ไปฟังพ่อตาเพิ่นเว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดนี้ อืมค่ะพี่น้องค่ะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ ที่วัดสินไส้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ โอ้ เป็น ภาพที่สดสวยงดงามค่ะพี่น้องค่ะ เป็นภาพที่งาม อืม ค่ะพี่น้องชาวลาวเพิ่นก็ เดินทางมาขอพรนะคะพี่น้องเด้อ อืม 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 โอ้พา พาเยี่ยมพาชมขอพรนะคะ สาธุสาธุเด้อ เอฟ ซี แฟนช่องได้เห็นภาพนี้แล้วก็ให้ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะคะแต่นาคอ่าอยู่ฝั่งลาวสิบ่คือนาคบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปู่พญานาคเพิ่นสิมีเขี้ยวคือช้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะของฝั่ง ของฝั่งสปปลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะพุ่นภูเขา นะ เป็นภาพที่ สวยงาม อืม อืม ค่ะ อืม อืม อ่านแล้วสุภาพรวยค่ะเนี่ย อันนี้เป็นมือมือใหญ่เนาะ มือใหญ่เอา มีบนเสียงตัวเล็กสงสัยไปในพุ่นละสุภาพรวยเฮาไป
พระพุทธสวนพระพุทธเจ้าชนะมาร
โอ้เอ่อสนะมารนะคะพี่น้องนี่
จ้ะ
อ่าผู้ใดขอพรอยู่นี่ก็คือว่ามารบ่ได้มาผจญเนาะสุภาพรวยเนาะ ตายเรียบค่ะพี่น้องค่ะมารตายเรียบเลยนะคะพี่น้องเนี่ย นี่อ๋อชนะมารเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปบัดแอดสิพาไปขอพรทางในพี่น้องค่ะ แม่จ๊ะ อันนี้เป็นเครื่องเครื่องขันห้าบ่ค่ะ
โดย โดย
อ่าเครื่อง
ขันห้ามีมาถวาย
ค่ะ
ปู่พระเจ้าธนมานเนาะ
อ่า ปู่พระเจ้าชนะมาร
โดยสมาธนมานได้ทุกอย่างว่าศึกษาหน้าที่การงานอันใดก็
ค่ะ ค่ะ อืม
อธิษฐานเอาเนาะ
ค่ะ
โดย
อืม
อธิษฐานเอา
ค่ะ โอ้ก็สิมีเข่าเข่าพร้อมเนาะแม่เนาะ
โดยเขาได้มาบูชาโดยมาบูชาอันนี้ของบูชาเนาะเครื่องบูชา
อืม อืม เครื่องบูชาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ
โดย
ค่ะอืมมีคำหมากคำพู
แม่นละมีคำ
ขันห้าขันแปดอ๋อ
มีแตะขันห้าขันหมากกกยาโดย
ขันห้า อ๋ออันนี้แม่นยัง
กล้วยมัน อันนี้บาง อันนี้อันบักเบงห้า
อ่าบางเบียงห้าโอ้
โดย
ขันห้า
โดย
อืม
สาธุสาธุอิมินาสักกะเลนะตังพุทธังอธิปูสยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
โมเท มิ
อิมินาสักกะเลนะตังธัมมังอธิปูสยามะ สุปฏิปโนภควะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
ปโนภควโตสาวกสังโฆ นะมา
อิมินาสักกะเลนะตังสังฆังอธิปูสยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อันนี้นะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ
นะ สาธุ สาธุ
สาธุสาธุสาธุขอให้บอกเกียงเออมาบูชมบูชาหลวงปู่เจ้าสะหลวงปู่เจ้าพระมานี้ เออ นี่แหละมาต้อนรับจากตรงเครื่องสักการะบูชาของขน้อยฟังหน้าหน่อยนึงเออโทษโทษโทษคนคอยมาเกาหุ้มเมื่อตอมเด้อได้มาสร้างวัดสร้างวาอารามบ่หุ่งเฮืองเด้อสาธุสาธุสาธุตั้ง
สาธุ ค่ะ
หลวงปู่พระเจ้าสนะมาร
อ๋อค่ะ
เออโดย
อันนี้เป็นเจดีย์บ่คะสร้างเจดีย์
โดยเจดีย์โดยสร้างเจดีย์ใหญ่โดย
ค่ะ สร้างเจดีย์ใหญ่นะคะ พี่น้องเด้อค่ะ มาเด้อมาตุ่มมาโฮมเพิ่นเด้ออ่ากกซีสีตายปลายสีเป็นค่ะแม่
นี่ โอ้ยอธิษฐานเอา
โอ้ค่ะ พี่น้องเฮาก็มาตุ่มมาโฮมเพิ่นหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ไปสุดหลาย
ค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเอาพระกายพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยนะคะ เพิ่นกายไปแล้วพี่น้องเพิ่นคือไปไป <laughs> กายไปใจเนาะวันนี้ผู้ขาไม่ได้ใส่บาตรซ้ำพี่น้องค่ะเพิ่นกายผู้ขาไปแล้ว โอ้สงสัยเพิ่นไป เพิ่นก็นั่งอยู่นี่โอ้เดี๋ยวเพิ่นจะกลับเฮือมาบ่พี่น้องค่ะค่ะ สวัสดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เพิ่นไปวนเฮียมาแล้วไปวนเฮียมาแล้วพี่น้อง สวัสดียามเช้าที่สปปลาวเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะบรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะ มาใส่บาตรนำกันเด้อค่ะ พี่น้อง
อืม ตอนนี้นี่อ่ามนต์นะคะจ้ามนต์จ้า โอ้น้ำมันแห้งค่ะพี่น้องค่ะน้ำแห้ง น้ำแรงมากตอนเช้าๆที่สปปลาวนะคะ หมอกอู้ อู้ อืมน้ำแห้ง ก็จะมีติดภูเขางาม ตะการตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยหมอกของคน พี่น้องชาวลาว เช้าเช้าบรรยากาศที่ฝั่งลาวค่ะพี่น้องค่ะ อืมความงาม
เขารั่วแล้วรั่วนำ เออบ่บ่มารถมารถ